ผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ผู้ใด เข่าสูงนะครับ ให้เป็นเรื่องเขา สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อรถเกี่ยวคุณภาพอีกแล้วนะครับ รถเกี่ยวว่านทิพย์นะครับ รถเกี่ยวคุณภาพนะครับรถเกี่ยวว่านทิพย์เบิ้งพี่น้องเบิ้งเขานะครับงามอีหลี ล่มไว้ทาเนี่ยก็มีนะครับใครอยู่มันตีนบ้าน นะครับเบิ้งผมเบิ้งนะครับ เขาล่มไว้ทาแล้วนะครับเห็นว่าครับพี่น้อง งามๆนะครับ ไร่ละ500นะครับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับไร่ละ500นะครับเห็นไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันต่อ นะครับ มาเบิ่งเขานะครับโอ้เขาก็งาม นะครับ เขาก็งามอันนี้ปูสาดไว้ทาแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับงามไร นี่แหละเวลามันงามมันล่มมากมันเป็นอย่างที่นะครับนี่ ครับปูสาดไว้ทาเลยนะครับ โอ้บ่ได้มาหนึ่งเขาไว้ทาเนาะ โอเคครับเราจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับสเต็ปการเกี่ยวเขานะครับต้องเกี่ยว ไปเอาแต่ปลายหน้าขึ้นมานะครับมันยังอีก นะครับแลนล้อขอบอยู่ประมาณ แปลงละขอบนะครับแล้วเราก็ไปเก็บทั้งไตขึ้นมานะครับ นี่ละ คนขับรถเกี่ยวก็เจ้าสิรู้นะครับว่า ถ้าสิเป็นจังไดนะครับคนขับรถนี่สิรู้เลย นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับ รถเกี่ยวทีมงานว่านทิพย์รถเกี่ยวคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับได้ยินว่า บริการขนข้าวฟรีนะครับ ขนเข่ามาบ้านขนเข่าไปลงสีนะครับบริการฟรีนะครับปีนี้นะครับ รถเกี่ยวว่านทิพย์นะครับมักสาวเล่าเพิ่นว่า มักสาว อะไรเนี่ยมัก สาวหัวปะเพิ่นว่าโอ้แน่นอนนี่ว่า มาปีนี้มักสาวหัวปะเพิ่นว่า นะครับ ฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับ รถเกี่ยวคุณภาพ นะครับ ทีมงานว่านทิพย์นะครับ เกี่ยวดีนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับ เขาร่มเขายังนี่ สุดจัดประหลัดบอกอีหลีพี่น้องนะครับ เก็บรายละเอียดได้สุดยอดอีหลีนะครับฝากไว้น้ำ นะครับรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ ว่านทิพย์นะครับ มักสาวหัวปลานะครับปีนี้นะครับปีกายนี่ มักสาวเล่านะมาปีนี้ มักสาวผัวปะนะครับนี่ครับเวลา เกี่ยวเนี่ยคนขับเพิ่นสิรู้นะครับว่าสิเก็บจังไดนะโอเคครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ประหลัดลาออกต้องบอกว่าสุดจัดนะครับพี่น้อง เก็บรายละเอียดได้สุดยอดที่นี่นะครับปี แปลงนี้มาคันเดียวนะครับอีกแปลงหนึ่ง น้องบ่แน่ใจว่าไปใส่โอ้สเต็ปการเลี้ยวนะครับสุดยอดที่นี่นะครับพี่น้อง ฝากไว้น้ำนะครับผู้ใดสนจิตสนใจ รถเกี่ยวนวดข้าวครับผมให้ยางให้เบิ่งเลยนะครับ เก็บรายละเอียดได้แน่นอนอยู่ดีนะ ไร่ละ500นะครับ ยอดที่ สนจิตสนใจนะครับรถเกี่ยวนวดข้าว นะครับทีมงานว่านทิพย์นะครับ อันนั้นปูทางได้ทานะครับพี่น้อง ก็เก็บรายละเอียดได้ดี โอ้ป่าพี่น้องเห็นป่าบ่ครับคุณน้อง แอบมาเชียง นะครับ ทีมงานว่านทิพย์นะครับทีมงานคุณภาพ นะครับทีมงานหนึ่งนะครับ ฝากไว้น้ำแน่นะครับ เกี่ยวเข่าเจ็บรายละเอียดได้โอเคเลยนะครับทีมงานว่านทิพย์ นะครับทีมงาน มักสาวผัวปะนะครับปีนี้ นะครับปีกายนี้ มักสาวลาวนะครับมาปีนี้มักสาวผัวปะ นะครับฝากให้น้ำแน่นะครับ สนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะครับ ไว้เก็บเกี่ยวนาปีนาปังนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะครับฝากไปน้ำแน่นะครับรถเกี่ยวคุณภาพ นะครับอีกทีมงานว่านทิพย์ทีมงานหนึ่งนะครับ มาปีนี้ เพิ่นว่า บริการขนข้าวฟรีนะครับ นะบ่ว่าที่ขนไป ลงสีบ่ว่าที่ขนไปบ้านไปไสนะครับแต่ว่าบริการขนฟรี นะครับมาปีนี้นะครับ ฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับพี่น้องอ้อมอกอ้อมใจนะครับพี่น้อง FC นะครับทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ทีมงานว่านทิพย์นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ผู้ใด เข่าสูงนะครับ ให้เป็นเรื่องเขาออกจากคันแก้ไว้นะครับเป็นเรื่องออกไว้ นะครับคันบ่เนื่องเนี่ย มันก็ได้อยู่ครับรถเขาก็เจ็บ นะมันเลยสิ สายเข่านะมาสมกันต่อนะครับ นี่ครับ ฝากไว้น้ำเรื่องเข่างามๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องเห็นว่า อันนี้ก็เข่ากันล่มไม่ทาแล้ว นะพี่น้องเห็นว่าให้นั่งกันล่ม นะครับ เพราะว่าเป็นยังขึ้นล่มเมื่อกี้ มา ช่วงล่มมานะครับ มันมีลมมานะครับช่วงพายุเข้านะมันก็เลยเกิดให้ ลมพัดเขา ล่มนะครับนี่แหละครับ ผลการที่เขางามนะครับมันก็เฮ็ดให้เขาล่มได้ นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับผู้ใดสนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าว นะครับทีมงานว่านทิพย์ นี่ครับ ทีมงานว่านทิพย์นะครับฝากไว้น้ำแน่อันนี้ก็เป็นเขาล่มนะครับกับไห้นั่นนะครับไห้ทั้งหน้าเห็นว่าพี่น้องไห้ตีนบ้านนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ ครับฝากไว้น้ำแน่ นะครับสนจิตสนใจนะครับรถเกี่ยวนวดข้าวว่านทิพย์นะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับปีนี้นะครับ บริการขนข้าวฟรี นะครับ ก็ฝากไว้น้ำนะครับพี่น้อง ฝากไว้ อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคน นะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับอย่าลืมนะครับผู้ใดอยากเกี่ยวเขาเด้อรถบ่มีรถนั่นเลยคอมเมนต์มาได้นะครับในเขตในของเขตใกล้ๆนะครับ เขาก็ไปได้เบิดนะครับพี่น้องแต่ว่าขอให้คอมเมนต์มาบอก ทีมงานว่านทิพย์เขาไปได้เบิดนะครับไปทุกที่ที่มีทางเพิ่นว่า ไปทุกทางที่มีนาเกี่ยวเพิ่นว่าเด้นะครับพี่น้อง ฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับสนจิตสนใจ นะครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ ว่านทิพย์ปีนี้ มักสาวผัวปะนะครับปีไก่นี่มักสาวเล่า นะครับอันนี้พนักงานขนเขา นะครับขนเขาคือตากเขาเบิ้ล หลานซ้ายครับ เด็ดออกเด็ดออก นี่ครับกำลังมา โอ้เกี่ยวดีนะครับ เกี่ยวเขาใจเย็นเติบอยู่พี่น้องนะครับ ฝากไว้น้ำนะครับผู้ใดสนจิตสนใจรถเกี่ยวนวดข้าว นะครับ มาแล้ว ทีมงานว่านทิพย์นะครับหรือว่าทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้นะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับพอกันไหมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับพอกันไหมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ